สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมกลับมารีวิวกันต่อนะครับในคลิปวิดีโอรีวิวอุปกรณ์ gaming gear นะครับวันนี้นำเสนอเป็นหูฟังนะครับผม headset ครับอีกหนึ่งชิ้นจาก Nubwo นะครับผมในชื่อรุ่นว่า Heptune มันอ่านถูกปะวะอ่านถูกป่ะ Hepton Heptune Hepton นะ สำหรับตัวนี้เป็นheadset stereo นะครับ for e-sport gaming นะก็ในราคาที่แน่นอนครับแบรนด์นี้จับต้องได้ ราคาไม่ถึงพันนะครับผมหูฟังตัวนี้แล้วก็คุณภาพของมันก็ถือว่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูกันในคลิปวิดีโอนี้แหละนะครับ Nubwo Heptune นะด้านกล่องข้างกล่องก็จะเขียนไว้หมดเลยว่ามีสเปคอะไรบ้างดูสเปคคร่าวๆกันก่อนเลยนะฮะ50 มิล never นะครับ50 มิลหมายถึงดอกของหูฟังนะครับแล้วก็ vibration อีกแล้วครับท่าน vibration คืออะไร vibration คือฟังก์ชันเสริมของหูฟังที่ เดี๋ยวนี้เอามาตอบโจทย์เรียกว่าไงล่ะ e-sport gaming แล้วกันนะครับพวกสายเด็กเล่นเกมเนี่ยก็จะชอบอะไรที่แบบว่ามันเคลียร์กระหึ่มกระหึ่มหน่อยนะฮะ vibration ช่วยได้เยอะเลยฮะมันทำให้หูฟังของเราสั่นสะเทือนแบบถึงใจกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตรงนี้อะไรเนี่ย soft เป็นหนังแบบนุ่มๆนะครับแล้วก็สำหรับสายแจ็คต้องบอกคุณผู้ชมว่าตัวนี้ เป็นสาย เหมือนสายหัวเขียวกับหัวแดงนะฮะเป็นสายแจ็คธรรมดา 3.5 มิลนะครับเป็นสายแจ็คและก็มี USB ด้วยต้องเสียบทั้งหมด 3 ตัวนะครับถึงจะทำงานได้ครบทุกฟังก์ชันก็จะมีสีเขียวก็จะเป็นไมค์นะครับสีแดงก็สีเขียวเป็นหูฟังสีแดงเป็นไมค์และ USB ล่ะ USB เสียบเพื่อให้มัน มีไฟแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับไม่ใช่แค่มีไฟอย่างเดียว คือ USB จะเสียบเพื่อเพิ่มกำลังไฟเข้ามาจ่ายให้กับระบบนี้ฮะระบบสั่นตรงนี้ฮะตัวที่เป็นตัว V ตรงนี้นะครับผม ระบบสั่น จะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเราเสียบ USB นะครับอันนี้คร่าวๆประมาณนี้ข้างหลังมีอะไรอีกไหม ในส่วนของเรื่องย่านเสียง ก็คลาสสิกนะครับ frequency rate เนี่ยfrequency responsive เนี่ยก็จะประมาณ20 เฮิร์ตซ์จนถึง 20,000 เฮิร์ตซ์นะครับสเปคตรงนี้คุณผู้ชมคงไม่เข้าใจ ก็ผมดูแล้วมันก็ถือว่าคลาสสิก พูดง่ายๆคือสเปคพื้นฐานนั่นเองนะครับ ตรงอื่น จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรมากตัวหูฟังมันก็จะมีแค่ตัวปุ่ม vibration นะครับดูหูฟังตัวจริงกันดีกว่า vibration function extreme comfort ไมโครโฟนในตัวนะครับตัวนี้เรามาดูที่หูฟังนะครับหน้าตาหูฟังเจ้าตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับมีไมค์ซึ่งไม่สามารถพับเก็บได้ไมค์ตัวนี้สามารถงอได้นะฮะงอไปมาได้ไม่สามารถพับเก็บได้นะครับผมมีไมค์ในตัวแล้วก็ สำหรับในปุ่มจะไม่มีสายมันค่อนข้างสั้นนะมันจะไม่มีตัว เหมือนเป็นซาวปรับแบบ แบบแยกอ่ะ นะฮะมันจะมีแค่ปรับอยู่ตรงหูฟังแค่นี้เองฮะก็จะมีแค่ ตัวเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้นะครับเพิ่มเสียงดังขึ้นดันลงแค่นั้นเองแล้วก็ ปุ่ม vibration เปิดปิด ตัวนี้เปิดปิดง่ายหน่อยนะมีปุ่มกดรู้ชัดเจนนะ สั่นสะเทือนเปิดปุ๊บเปิดปิดปุ๊บเปิดปุ๊บเนี่ยรู้สึกเลยว่าหูฟังมันคือมันสั่นขึ้นมาเลยนะฮะ มันให้รู้ว่าระบบสั่นเปิดแล้วนะเว้ยนะครับสำหรับในเรื่องของคุณภาพเสียงตัวนี้นะเดี๋ยวเราค่อยเทสกัน วัสดุก่อนนะครับในส่วนของตัวครอบนี่ผมอยากให้ดูข้างในโคตรเฟี้ยวอ่ะ เห็นว่าเป็นกรอบเป็นเหมือนรังผึ้งเลยนะฮะ ตรงหนังตรงนี้ก็นุ่มๆนะครับ ใส่สบายทรงครอบหูนะเต็มๆข้างบนนะครับตรงนี้เอ้ยนุ่มดีอะหนาด้วยตรงนี้มันดูหนาๆเห็นไหม ดูดิ อ๋อ นะ ปึ้ง เอาคืนตัวไป แล้วก็สามารถยืดได้อีกนะฮะตรงนี้เห็นไหม มันยังยืดได้อีกนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะด้านบนก็เหมือนทำออกมาแค่เว้ารับทรงหัวเท่านั้นเอง มันก็สุดแล้วแหละได้ถึงอย่างนี้นะฮะ อันนี้ โอเคเรามาเทสกันดีกว่านะฮะ ชวบ สัมผัสแรก ยังอื้อไม่สุดหมายความว่าคือปกติแล้วหูฟังที่เราใส่ที่แบบครอบหูจริงอ่ะพูดดังขึ้นป่ะ
นิดหน่อย
ถ้าพูดดังขึ้นนี่แสดงว่าหูกูอื้อ <laughs> ก็ปกติแล้วเนี่ย เวลาเราใส่หูฟังแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่ในโลกส่วนตัวละนี่ถ้าเราเปิดเพลงอัดเข้าไปอีกนี่โอ้โหสุดๆเลยนะไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นบนโลกใบนี้อยู่กับสิ่งที่เราอยู่ ครอบหมดแล้วก็ รู้สึกว่ามัน ใส่นานๆจะปวดหูไหมอันนี้ต้องลองดูแต่คิดว่าไม่เพราะว่า มันครอบหมดอ่ะมันไม่มีส่วนไหนไปทับใบหูอ่ะไอ้รุ่นบางรุ่นที่แบบว่าจุงช่องหูฟังมันเล็กๆอ่ะแบบใส่เข้าไปปุ๊บแล้วแบบรู้สึกว่ามีอะไรทับหูปุ๊บ อย่าไปเลือกซื้อรุ่นพวกนั้นเลยนะเพราะว่าใส่ไปนานๆปวดหูแน่นอนนะแต่ตัวนี้เนี่ยครอบหมดนะครับ ในเรื่องของเสียงเดี๋ยวต้องเบาเพลงกันเปิดเพลงกันปึ้ง โอ้ ลองเปิดสุดกัน ถ้าคุณผู้ชมสังเกต อยากให้ฟังเอามาใกล้ๆมันจะมีจังหวะที่มันสะเทือนสะเทือน ผมลองเอาหนีบกล้องดูเผื่อกล้องจะสัมผัสได้ถึงความสะเทือนของมัน เห็นไหมมันมีตึงตึงตึงคืออันเนี้ยเป็นในส่วนของ
เออ
vibration ที่ทำหน้าที่ตรงนี้ฮะหูฟังตรงนี้จะกระเทือนคึงคึงคึงในจังหวะที่แบบว่าดนตรีหรือเพลงมันถึงจุดที่แบบปึ้งปึ้งปึ้งขึ้นมานะฮะแล้วยิ่งถ้าเราเอาไปเล่นกับพวก เกม FPS กระสุนทุกเม็ดระเบิดทุกลูก กระหึ่มกระเทือนแน่นอนนะครับ ก็อย่างที่เขาบอกว่านะบัวตัวนี้เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยรุ่นนี้เลยทำมาเพื่อ gaming โดยเฉพาะนะครับสำหรับพวกที่แบบว่าE-Sport Gaming เลยนะครับผมสายเล่นเกม FPS ไม่ควรพลาดอยู่แล้วนะฮะในราคาที่จับต้องได้มากๆ ให้ทายเท่าไหร่
นิมทายเหรอ
ทรงประมาณนี้
890แล้วกัน
เฮ้ยแพงไป
จริงอ่ะ
แพงไป
690
เกือบถูกแล้ว ประมาณนั้นนะฮะตัวนี้อยู่650นะฮะแต่บางร้านบางที่ก็ขาย690นะครับผมแต่ที่เคยเห็นข้อมูลหาข้อมูลมาแล้วแบบว่าถูกสุดก็คือ490แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นนะฮะแต่ราคา standard พื้นฐานเลยนะฮะที่แบบวางขายอยู่ทุกๆร้านทั่วๆไปก็ประมาณ690นะฮะแต่ว่าใครที่สนใจตัวนี้แล้วไปสั่งซื้อที่ร้าน NY บอกว่าตัวนี้เขาขายอยู่ที่650นะครับผมใครที่สนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้ที่ร้าน envisimple เดี๋ยวหาเพลงที่แบบว่าเป็นคนร้องเปิดให้ฟังสักเพลงหนึ่งแล้วให้ดูเดี๋ยวผมขอเช็คหน่อยว่าเสียงมันเคลียร์ไหม ตามเทรนหน่อยตามเทรนหน่อย พอปิด vibration ไปปุ๊บเนี่ยกดเมื่อกี้เนี่ยที่ดังกึกเมื่อกี้เนี่ยเราจะรู้สึกได้ทันทีว่าหูฟังมันมีเสียงออกมาแต่มันไม่แบบ มันไม่สะใจอ่ะนึกออกไหมแต่พอเปิดปุ๊บ เห็นไหม ต่างปะ อยู่ไกลรู้สึกต่างไหม เปิด
นิด นิดนึงนิดนึง
รู้สึกไหมได้ยินแล้วได้ยินไหม
นิดนึง
อันนี้ปิด พอปิดปุ๊บเสียงก็จะเคลียร์ขึ้น
อ่า
แต่ในเรื่องของการสั่นสะเทือนก็จะหายไปพอเปิดปุ๊บ เห็นไหมว่ามันมีคลื่นที่แบบคือได้ยินเบาๆไหม
อ่ะฮะ
ตรงนั้นอ่ะมันคือ vibration มันกำลังทำงานอยู่ มันทำให้หูฟัง สั่นสะเทือนในจุดที่แบบว่าแทบจะทุกย่านเสียงเลยไม่เหมือนพวกหูฟังโปรที่แบบ ได้แค่บางย่านเท่านั้นเองและแถมต้องปรับด้วยนะบางรุ่นก็ทำไม่ได้ด้วยแต่เดี๋ยวนี้หูฟังใหม่ๆมันถูกทำออกมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของเกมเมอร์มันก็จะมีระบบพวกนี้มาให้ด้วยนะครับผม vibration ลองฟังเพลงแบบนี้ดูนะ อันนี้เปิดอยู่นะฮะ ปิด
ไม่เดี๋ยวมันเคลียร์ขึ้น
ปิดเคลียร์ใช่ไหม
อืม
เวลาปิดเนี่ยเสียงมันเคลียร์อยู่แล้วคือ สาเหตุที่มันเคลียร์เพราะว่ามันเป็นเสียงเดิมๆนะมันเป็นเสียงที่แบบว่ามาจากต้นแหล่งกำเนิดของเสียงมันมาแต่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดปุ๊บมันจะมีการทำงานของฟังก์ชันเข้าไปแทรกทันทีฟังก์ชันตรงนี้ก็ทำหน้าที่ดึงบางเสียงบางย่านให้มันกระหึ่มขึ้นมานะครับผมก็ถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้ตอบโจทย์ เกมเมอร์โดยตรงเลยนะครับผม650 บาทเท่านั้นสำหรับร้าน envisimple ถ้าไปหาซื้อร้านอื่นก็690 บาทนะฮะอยู่ใกล้อยู่ไกลเขาก็ส่งให้ทั้งนั้นนะครับผมใครสนใจตัวนี้ก็สั่งซื้อได้ที่ร้าน envisimple นะครับ นั่นแหละไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับการรีวิวในคลิปวิดีโอนี้ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าอย่าลืมติดตาม Subscribe Channel เพื่อรับชมคลิปวิดีโอรีวิวต่อๆไปกันในอนาคตด้วยนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ